สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะป๊าดเวที สาวน้อยลำเพลินโชว์เราค่ะพี่น้องค่ะสีสันฉูดฉาด สีสันสดใสฉูดฉาดแสบตาแนมเห็นตะไกลพี่น้องค่ะมื้อนี้ เพิ่นมาตั้งฉากเวทีตั้งเวทีค่ะพี่น้อง เนื่องจากว่า เดี๋ยวมื้ออื่นเราสิเอานักดนตรีขึ้นบนเวทีแดนเซอร์ก็จะได้ซ้อมใส่ดนตรีสดค่ะพี่น้องค่ะ เออ พามาชมบรรยากาศเพิ่นเอาเวทีมาลง เบิ่งดูล่ะมีผู้ใดแหน่น่ะ น้องวาลีสตัวน่ะส่องใหญ่ไทยอันนี้ส่องน้อยไทยได้บ่นี่ น้องมาน่ะ อันยืนเบิ่งคือจั่งอั่นผู้คุมเวทีเนาะคือจั่งเสี่ยนนท์คือจั่งอั่นผู้ใดล่ะฮึแผนกเวที
เสียมานะเนาะคุ้มคงเหล็ก
เออ <laughs> คุมโครงเหล็ก <coughs> โอ๊ยบ่ให้เห็นบ่ทันเห็นดอกว่าสิว่าอยู่ <laughs> น้องมานะมาคุมโครงเหล็กมื้อนี้เป็นจั่งใดแหน่โครงเหล็กเรามื้อนี้
สวย
อา
โครงเหล็กก็เหมือนโครงเหล็กคนวงอื่นน่ะล่ะ
เออ
สวย
สวย สวยเหมือนวงอื่น
แต่ว่าฉากสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ top ในหมอลำอยู่นะครับคุณแม่
อา
ฉากสาวน้อยลำเพลินโชว์ปีนี้ถือว่า ก็
ท็อป
top อ่ะ
บ่แพ้ไผล่ะเนาะเราอะ
ก็น่าจะ top 5เดี๋ยวรอดูแต่ละวงก่อน
เออ เหลือวงหยังบ่ทันได้เปิดแหน่ อีสานนครศรีเด้ทันได้เห็น
อีสานนครศรีนี่เขาเป๊ะอยู่แล้วเรื่องฉาก
เออ
แล้วมาดูสาวน้อยลำเพลินโชว์ปีนี้ก็คือไม่ผิดหวัง
ถือว่าติดท็อปนำหมู่ อืม
ฉากก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดคนมาดูนะ
อืม
ดึงดูดเจ้าภาพ
อืม
ถ้าปีในฉากไม่สวยก็คือ
ก็คือตุ๊บเลย บัดนี้ฉากงามแล้วหมอลำสิคิดยากหาชุดมาใส่ให้งามกว่าฉากเดะบัดนี้
เพราะว่าเป็นหมอลำขนาดปานกลางนะไม่ใช่หมอลำ ระดับแบบ 400,000 500,000เนาะแต่นี่ก็คือแบบมินิก็คือ 200,000กว่า290,000คุยกันเองเนาะแม่ตกลงคุยกันเอง
อืม อืม
350,000จบเลยเอา
แม่นบ่ลดราคาเหลือ 350,000จาก290,000เนาะ
<laughs> แมนกันเอง
นี่ราคาพิเศษได้350,000
กันเองได้ถ้าบ่กันเองกะถ้าบ่ฮู้ถ้าบ่ยังบ่ฮู้จักกันกะ200,000 290,000
อา เออ <laughs> ขายของแบบใดน้อบาดนี้
แบบนี้ล่ะมันจังได้กำไร
เออขายของแบบเอากำไรเนาะผู้ใดสิขายเอาอั่นขาดทุนแหม เออว่าไป
แต่ว่าฉากสาวน้อยลำเพลินโชว์สวย ทุกวงจะมีเอกลักษณ์ของตัวเองทุกวงก็สวยหมด
อืม
สวยหมดทุกวง
ก็จะมีจุดขายแตกต่างกันไป
เราต้องมอง ใช่เราต้องมองให้ถึงเป็นมองศิลปะ
อิหยังล่ะเพิ่นเป็นหยังกัน เป็นหยังกัน เออ เอาถือว่าเราก็ติดท็อปนำหมู่อยู่ดอก
ใส่สุดสีน้ำเงินเขาคือสีงามเนาะสุดเปียกสีน้ำเงินเนาะ
สิแม่นสีน้ำเงินตัดให้เดะนี่ คันชุดสีแดงนี่สิเป็นอยากกลืนอยู่ เห็นบ่แต่เสื้อน้องมานะใส่สีน้ำเงินไปยืนหั้นก็ยังตัด มื้อนี้สิได้พร้อมซ้อมใส่ prop ตัวนี้มี prop มีหยัง มื้อ
ใกล้แล้วใกล้ฮอดมอจันมาแล้วเหลืออีกประมาณ10กว่ามื้อ
เออ
อันนี้วันที่เท่าไหร่
มื้อนี้10 30แล้วเด้
อีก10กว่ามื้อเอาตัดไปเลย10 มื้อ
เหลือ10 วัน เหลือ10วันน่ะมาน่ะเราเปิด11
หัก
ฮือฮือบาดนี้เอาๆๆๆคือด่ากันล่ะ
สิออกว่องหน่อยมันไม่ได้ซอยไว้เนี่ย
นั่นนั่นศูนย์แล้วหัวหน้าข้อยอะ <chuckles>
เอาไง ตื่นขึ้นมาดิตีสี่ตีห้าฮอดบ่ายสองไว้ข่อยให้เวลาฮอดบ่ายสามเอา ฮอดบ่ายสามเทปลงไป
เออ
บ่ายสามครึ่งข่อยใส่เวที จบ
อา <laughs> เออ <chuckles> เอหัวหน้าเราคือเป็นแนวนี้ <chuckles> เออพู้นตื่นขึ้นเทิงร้านแล้วพู้น <chuckles> ช่วย คือบ่ช่วยพ่อล่ะมานะ <chuckles>
จะซอยจังได
ช่วยจั่งใด เพิ่นช่วยพ่อวัดตั่ว เพิ่นว่าเฮ็ดเวทีเฮ็ดบ่แล้วข้อยบ่ได้ใช้เวทีซ้อมเพิ่นอยากสิซ้อมบ่ายสาม เอาๆๆนับเลขแล้วพี่กด <chuckles> อาๆขึ้นเวทีเด็กๆขึ้นเวที <chuckles>
สี่
น้องสกายก็มาแล้ว
สาม
แม่มบาดเนี่ยนั่งกับเวทีมันคักแท้บาดเนี่ยเวทีอะ
ก็วันนั้นนะครู เพิ่นพูดไปแล้วเรื่องตรงต่อเวลานะครับ วันนี้ก็จะมีเลทนิดนึง ถ้ามาแล้วก็ขึ้นเวทีกันทุกคนเลยวันนี้เราพี่วัดก็จะมีข่าวดีมาแจกมาบอกด้วย วันนี้นะครับ
อืม เต็มแล้วเต็มเวทีแล้ว มาเบิดไปนี่เหลืออีกจุ่มหนึ่งอยู่ห้องร้องเพลงบ่นี่ พี่น้องบรรยากาศเรา อันนี้คือบรรยากาศก่อนซ้อมนะคะแม่นหยังน้อบาดเนี่ยเอื้อย ซ้อมเข้มข้นขึ้นซุมื้อซุมื้อค่ะพี่น้องนัดซ้อมบ่ายเลิกดึกซุมื้อซุมื้อซ้อม แบบเข้มแบบจัดเพราะว่ามีครูน่าสิมีครูจักเซตนี่มีหนึ่งสองสามสามเซตสี่เซตพู้นน่ะครูมาสอนสาวน้อยลำเพลินโชว์ปีนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดคักเฮ็ดแน่เพราะว่ามันเหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะคะก็จะเปิดฤดูกาลแล้วเราต้องเร่งซ้อม ผีฉากรถฉากเพิ่นท่าเอาฉากลง
ของ ศิลป์
ตอนนี้เอาลงทันได้เพราะว่าเราต้องซ้อมนะคะคันสิท่าเพิ่นเฮ็ดแล้วเราก็สิบ่ได้ซ้อมมันสิบ่ทันเปิดงานค่ะพี่น้อง
เอามีใครที่มีเต็นท์อยู่ปีที่แล้วไหมครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้ลำเพลินโชว์
เต็นท์ต้องขนลงไว้ตรงนั้นนะ
เรานำเด้อพี่น้องเด้อเจ้าภาพเจ้าการเจ้างาน
ของวงสองศิลปินวงสอง
มาจ้างได้นะคะคิดพ้ออยากใช้งานก็คิดพ้อสาวน้อยลำเพลินโชว์
มีบอ ของครูพึ่งอยู่ไหม
น้อง น้องต้นหลิวกับน้องเนเน่นั่งอยู่กลางเวทีพู้นน่ะ
วันนี้เต็นท์ใครบ้างไปดูนะครับ ถ้าใครรับได้
น้องแก้มน้องหมิว
แล้วก็เอาแยกไว้
น้องเอก โอ๊ยหาวนอนแล้วอีหล่า น้องกระติง พี่ น้องมานะ ท่องกลอนลำติหั้นน่ะ พระเอกพิช พีรศิลป์มาใหม่ พู้นน่ะนางพระนางเอกนางอั่นแม่พญา ครูผึ้ง <chuckles> นี่ล่ะพี่น้องเด็กน้อย แดนเซอร์เรานะคะก็ถือว่าเต็มเวทีอยู่นะคะนี่ขึ้นบ่ทันได้ครบเดะมาบ่ทันเบิดเดะนี่ ฝากพ่อๆแม่ๆเป็นกำลังใจให้เราด้วยทีมงานสาวน้อยนะคะพี่น้องคะเปิดฤดูกาลวันที่ 11 ตุลาคมนี้นะคะ อย่าลืมมาให้กำลังใจเราอยู่สนามกีฬาอั่นกลางบ้านแพงคือเก่าค่ะพี่น้องคะหม้องปิดฤดูกาลเรานั่นล่ะเปิดฤดูกาลก็เปิดอยู่นี้บาดนี้ฝากพ่อๆแม่ๆรับชมคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนนะคะ แอดมินก็สิได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆมาให้ชมอีกนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะแฟนคลับ FC อั่นคนเก่าก็ให้การสนับสนุนมาดีอยู่แล้วน่ารักอยู่แล้วนะคะสำหรับ FC ที่มาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่นะคะพี่น้องค่ะบัดทีนี้คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยให้
วันนี้ครูก็ฝากครูนะครับ
คอมเมนต์ด้วยถ้อยคำสุภาพนะคะพี่น้องเอาคลิปนี้
ครูน็อตเขาก็ครูบี
บ่เว้าหยังหลายฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเขาจะเริ่มซ้อมแล้วนะจ๊ะ
ไม่รู้ว่าครู
สวัสดีค่ะ
ไหนกล้าจะเอาไหม